เอาเรื่องว่ะ เอ เค หนึ่งสอง นี่ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดาจริงนะ ชอบเหมือนกันนะเนี่ย เอ เค หนึ่งสอง ทำเป็นเล่น สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตัว เอ เค หนึ่งสอง แต่งแบบใกล้กลางแล้วก็ไกลได้แบบนิดหน่อย เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม ในช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ในคลิปโลนี้นะครับผมขอสัก ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ปืน เอ เค หนึ่งสอง นะครับต้องบอกว่า stat ดั้งเดิมของตัวปืนแบบที่ไม่ได้แต่งมาเลยเนี่ยเป็นปืนที่ยังไม่ได้น่าเล่นมากนะครับเราจะต้องมีเลเวลของปืนแล้วก็นำไปแต่งนะครับมันถึงจะน่าเล่นขึ้นนั่นเองเอาล่ะนี่ก็คือของที่ผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าในแต่ละส่วนนะครับทำไมผมถึงแต่งแบบนี้ชุดแต่งแบบนี้เนี่ยผมแต่งแบบเล่นระยะใกล้กลางแล้วก็ไกลได้นิดหน่อยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่นเป็นกลางแล้วก็ระยะไกลใช่ไหมแต่ว่าผมลองฉีกแนวลองแต่ง เอ เค หนึ่งสอง แบบระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางแต่ถ้าถามว่า เอ เค หนึ่งสอง เอาไปเล่นระยะไกลได้ไหมแต่งไปเล่นระยะไกลได้นะครับแต่ว่าผมลองแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเท่ากับเล่นระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นั่นเองครับถ้าให้พูดตามตรงนะครับ fire rate ของ เอ เค เนี่ยมันก็ไม่เท่าตัว เอส จี หรือว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยปรับตัว เอ เค เนี่ยไปเล่นระยะกลางแทนนั่นเองเราเริ่มกันด้วยลำกล้องนะครับผมจะเลือกเป็นตัว Frontline นะครับตัว Frontline เนี่ยจะเป็นลำกล้องที่เหมาะกับการเล่นระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วใครอยากจะเล่นระยะไกลนะครับคุณก็ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็ได้เราจะได้การควบคุมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ความเสถียรนั่นเองครับแต่ถ้าจะเล่นเหมือนผมเนี่ยก็เลือกเป็น Frontline นะปากกระบอกปืนนะครับผมก็ควบคุมแรงดีดแนวดิ่งนะครับเลือกเป็นตัว Sandstorm แล้วก็ grip หน้านะครับเลือกเป็นตัว Secret Order ครับ magazine นะครับผมเลือกเป็นตัว สี่สิบห้านัดแต่ถ้าอยากจะได้ stat ดีๆนะครับผมก็ใช้เป็นตัว สามสิบ ตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับทั้งสองตัวก็เลือกดูนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่า สามสิบ นัดเนี่ยไม่พอในการเล่นแน่นอนนะครับก็ประมาณ สี่สิบห้า เนี่ยนะครับดีแล้วตัวยึดนะครับอันไหนก็ได้ grip หลังนะครับเลือกเป็น เอ เค Heavy Tower Grip นะครับผมแล้วก็ตัวยึดนะครับจะเลือกเป็นตัว Balance นะครับส่วนพันท้ายนะครับเป็นพันท้ายที่ผมชอบใช้มากๆเลยก็คือตัว ยู อาร์ Spec Ops ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุมแล้วก็ความเสถียรได้ดีมากครับส่วนการเลื่อนทั้งหมด สี่ ตัวเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Ranger Handguard นะครับส่วน scope นะครับก็แล้วแต่ถนัดเลยส่วนผมเนี่ยจะใช้เป็นตัว Advanced Thermal Fusion นะครับเพราะว่าติด scope นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเล่น scope อื่นเนี่ยก็ไม่สนุกเท่า scope นี้แต่ถ้าไม่มี scope นี้ผมก็แนะนำเป็นตัว แอล พี วี ศูนย์ scope นี้นั่นเองครับมาดูการปรับเทียบของปืนนี้กันบ้างนะครับการปรับเทียบของปืนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับไปทางด้านขวาหมดเลยนะครับผมยกเว้นลำกล้องนะครับตัวลำกล้องเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ว่าลำกล้องแบบดั้งเดิมเนี่ยผมถนัดกว่านั่นเองครับนี่เลย grip หน้าผมก็ดันไปทางขวาหมดเลยนะครับ grip หลังเหมือนกันครับแล้วก็พันท้ายครับประมาณนี้ฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง test ยิงให้ดูนะครับระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับระยะใกล้ครับ นี่เลยนะครับผมก็นิ่งนะครับกระสุนก็เกาะกลุ่มดีโอเคเลยนะครับ ต่อมานะครับระยะกลางครับ ประมาณนี้ครับอาจจะต้องเริ่มคุมปืนแล้วนะครับผม แล้วก็ระยะไกลครับ ระยะไกลเนี่ยต้องบอกว่ามันเล่นยากมากๆเลยครับต้องคุมปืนแบบแน่นๆเลยนะครับถึงจะยิงได้จริงๆทีนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมว่าระยะไกลเนี่ยมันไม่ได้นิ่งมากแล้วมันดียังไงนะครับผมตัว เอ เค หนึ่งสอง เนี่ยต้องบอกว่าอัตราการลั่นของมันเนี่ยไม่ได้เร็วมากผมก็เลยมองว่าถ้ามันยังลั่นช้าแล้วก็เข้า scope ช้าด้วยเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ก็เลยต้องแต่งแบบนี้นะครับทำให้ตัวปืนนี้นะครับเข้า scope ไวแล้วก็เล่นระยะใกล้เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับการปรับเทียบแล้วก็การแต่งแบบนี้ทำให้กระสุนเนี่ยออกมาได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะทุกคนการแต่งปืน เอ เค หนึ่งสอง เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay เอ เค หนึ่งสอง หนึ่งเกมใน map สนามเพาะกันเลยไปดูวันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้าน Mangpor เติมเกมมือถือร้านนี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวได้เร็วเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีความปลอดภัยเพราะมีคนมารีวิวบวกหนึ่งมากมายสามารถติดต่อผ่านเพจได้โดยตรงหรือว่าแอดไลน์ แอท Mangpor underscore shop ก็ได้ร้านนี้รับเติมหลายเกมเลยนะครับอย่างเช่น อาร์ วี Free Fire Blood Strike Call of Duty Mobile หรือว่าอื่นๆอีกมากมายและก็ที่สำคัญเลยนะครับ Delta Force Mobile เนี่ยอันนี้ก็รับเติมด้วยทั้งแบบ ยู ไอ ดี แล้วก็แบบ ไอ ดี Pass เลยนะครับเอาล่ะถ้าสนใจเติมนะครับก็อย่าลืมกดลิงก์ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Mangpor รับเติมเกมมือถือ เอาล่ะทุกคนเราได้ด่านสนามเพาะมานะครับก็น่าจะเหมาะกับปืน เอ เค หนึ่งสอง นะครับอันนี้ผมแต่งแบบเป็นระยะกลางนะครับผมแล้วก็ระยะไกลระยะไกลได้นิดหน่อยนะครับ ไปครับเกิดเลยแล้วก็เล่นกับตัว D-Wolf นะครับผมอุปกรณ์คลาสเนี่ยจะเป็นโล่นะครับอาจจะไม่ได้ใช้ไซลิงกับเหมือนกับตัวไวรอนนะผมจะเติมโล่ให้ตัวมันอึดขึ้นนะครับผมเพราะว่าจะเล่นแนวหน้ามากขึ้นนั่นเองครับ ไปพร้อมครับผม ใส่โล่ก่อนเลย เข้าไปใกล้แบบนี้ก่อน ได้มาหนึ่งคิว อืมสองคิว สโมกสโมกแล้วเข้าเลยอุ้ยข้างๆเหรอ แป๊บนึงเติมกระสุนก่อน อุ้ยแฟดด้วย โอ้โหแล้วผมโดนแฟด จังหวะแบบแย่จัดเลย สวย สวย สโมกฮิว อ๋อ ได้มาหลายคิวเลยเมื่อกี้ double kill เพื่อเรายึดได้แล้วครับ ไปครับเราไป บี หนึ่ง บี สอง ต่อเลยโซนแรกผมได้มาสิบ kill แล้วทุกคนจะพยายามยิงให้มากที่สุดนะครับ เต็มเลย ยิงฟรี ยิงฟรี อันนี้บอทข้างบน อะไรละ สวย สวย มีตัว สวย เราไปยึด บี สอง กันครับ แล้วพอเรามา ว้ายโดนหลอยหลัง นี่ไงล่ะ ผมเล็งรอเลย <laughs> ฮ่า บี สอง เราจะได้แล้ว สวย headshot แต่งแบบนี้คือจากที่ลั่นช้าๆนี่มันลั่นไวมากๆเลยนะเนี่ย ไปได้ โอ้เต็มเลย โอ้โห เต็มเลย เฮ้ย หมอมา หมอมา ขอบคุณครับ ตอนนี้เราต้องไปโซน C แล้วนะทุกคน ซึ่งเป็นโซนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันนัวมากๆ วิ่งเร็วเลยละกัน แต่ว่าผมวาง Artillery Barrage ก่อน ปึ๊บ
Request artillery barrage on coordinates.
โอ้ย เกือบไม่ได้คิว เข้าโซนเลยละกัน ว้าย โอ้เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลย โอ้ได้ยิงฟรี โอ้โห สวยครับ เก็บไปสี่ตัวแต่โดนข้างหลังตัวหนึ่ง สวย สวย โอ้โห ด้านข้างเหรอ จริงด้วย ขอบคุณครับหมอ ไปครับ โซนต่อไปแล้ว ไปไหน วิ่งไปไหน โอเค assist ก็ยังดี เฮ้ย เฮ้ย ข้างๆ โอ้เกือบตาย ไปไหน เห็นนะตัวแดงๆอ่ะ เดี๋ยวผมวิ่งเร็ว วิ่งเข้าทำเลยแล้วกัน วิ่งเข้าทำเลยแล้วกัน โคตรมันเลยปืนนี้ โคตรมันเลย เอ เค หนึ่งสอง โคตรมัน โคตรมัน อู้เข้าโซน เย้ยกระสุนหมด นี่ไงปืนพกก็มี อ้าแฟดกับตา เติมโล่ครับ รีเซ็ต เข้าไปข้างในเลยละกัน ข้างนอกมันไม่หนุก ข้างนอกมันไม่หนุก ข้างนอกอ่า <laughs> เป็นไงล่ะ มีหมอไหมเฮ้ย มี มี <laughs>
I'm ready for another fight.
สวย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  ด้านซ้าย โอ้โห มันแฟดนะ ผมแสบตาไปยังข้างนอกเลยเนี่ย <laughs> ยิ่งนอนน้อยๆอยู่ ไอ้บ้าเอ้ย โหเต็มเลย เต็มเลยอะไรวะน่ะ โอ้โห อะไรวะน่ะ เข้าไซส์ครับ ผมยังไซส์ต่อ อุ้ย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 ผมโดนสไนด์ แป๊บนึง เติมก่อก่อน วิ่งครับ วิ่งครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องวิ่งครับ โอ้เฮือ โอ้โห สไนด์ เหล่าจี <laughs> ชื่อคนยิง เราต้องเดินดีๆแล้วทุกคน สไนด์มันเยอะว่ะ แต่เดี๋ยวผม ขอลองไปยิงสไนด์หน่อยดีกว่า มันอยู่บนหลังคาใช่ไหมเมื่อกี้ อ่า โอเค อยู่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 ยังอยู่ยังอยู่ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เอานี่มันมีจุดเกิดข้างบนด้วย โอเค เพื่อเรายึด เอ่อ ยึดทุยยึดดีหนึ่งได้แล้วนะครับ เราจี เราจีไปไหนแล้ว เราจี เราจี เอาเฮ้ย นึกว่าเพื่อน ผมก็มัวแต่ดูสกอร์ สวย มันขึ้นไปข้างบนหลังคาอีกแล้ว โอ้โห ชอบขึ้นหลังคาเหรอ หืม หืม หลังคาเหรอ หลังคาเหรอ <laughs> มันไส้วะพวกซุ่มแล้วก็ไม่ไปช่วยเพื่อนยึดเนี่ย มันไส้ สวย สวยปืนนี้โคตรมันเลยว่ะทุกคน ไปครับโซนต่อไป ดี สอง วิ่งเลยแล้วกัน
Now that's what I call prime time!
ผมอ้อมเลย แล้วผมอ้อมขึ้นหลังคาเลย มา แล้วผมโดด ผมโดด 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 แล้วผมโดดอ้าโดนโล่ชนอ้าไอ้บ้าเอ้ยผมละเกียดโล่จริงๆเลยว่ะทุกคน มันชนสองทีแล้วก็คือล้มตายเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมขอขึ้นหลังคา เป็นจุดตั้งหลักที่ดี เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหสามตัวมันพอไหวสี่ตัวจะฆ่ายังไงวะเนี่ยโดนรุมแบบนี้ต้นไม้ต้นเดียวก็ช่วยโบได้ อืมระยะไกลก็ได้อยู่ สวย นี่หนึ่งโดนยึดนะครับเรากลับมาดู แล้วพอเรากลับมาดูปั๊บ ดีสองก็โดน <laughs> ให้มันเป็นอย่างนี้สิ ไปกลับไปดู ดีสองต่อ สวย สุดหมดพอดีนะรอดไปนะ รอดตัวไปนะ ตาย ตายตาย โอ้ยแฟด สวยโอ้โห กำลังเท่เลยจบเลยหมอไม่มีเกิดเองแย่แล้วว่ะทุกคนเราเหลือ จำนวนเกิดอีกแค่ห้าสิบหกตัวว่ะแล้วโซนสุดท้ายก็บุกยากซะด้วยดิไม่มีใครขับรถถังเลย เอาไงดี เอาแล้วดีหนึ่งโดนยึดอีก แล้วดีหนึ่งโดนว่ะ ผมมาเก็บกระสุนก่อนผมแม่งวิ่งไปดีหนึ่งเต็มเลยว่ะบนเขาว่ะดูดิ เออยิงดักไป ยิงดักไปเพื่อน สวยดีหนึ่งจะยึดเต็มแล้ว สวยไปครับผม วิ่งเร็วเลยละกันไปจุดต่อไป นี่ได้มาหนึ่งคิวระยะไกล จ้าเอ๋ โอ้โห มีคนนอนรอเลยว่ะมันมีคนนอนรอดิเอาละนะครับทุกคนผมว่าทางที่ดีเราต้องอ้อมไปทางขวา ไปครับ รถถังใครรถถังเขา มีรถถังด้วยอาจจะเล่นยากนะเนี่ยครับพยายามเหยียบไว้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 เอ้ยรถถังมาตุ้ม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 ว้าว มันสวน โอ้โหนี่ก็รถถังโอ้โหสองรถเลยว่ะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเราจะยึดเต็มแล้ว เราจะยึดเต็มแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย อ๋อ ทุกคนเกือบจะแพ้แล้วนะครับเล่นปืน เอ เค สิบสอง แต่งแบบนี้ก็มันเหมือนกันนะทุกคนเอาเรื่องว่ะ เอ เค สิบสอง นี่ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดาจริงนะชอบเหมือนกันนะเนี่ย เอ เค สิบสอง ทำเป็นเล่น เอาละครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับตัวปืน เอ เค สิบสอง นะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับจะเป็นปืนอะไรเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยบอกผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย